อย่ารอเนาะ วายตรงเสาไฟออกมาถึงป่าหนึ่งงาม ลอยลอยลอยเลยขึ้นหมดตัวเลย
อืม
สองทีฝั่งนุ่นฝั่งนุ่นก็ขาด
อืม ดึงสองทีเลย
เออสองทีขาดสองทีพอดีเอาสลิงทำบ่วงให้เลยกันนี่
อืมทำไปเลยยังไม่ยังไม่ติดรอบแรกรอบแรกเอา
ก็มันเขาเอาไอ้ยากบโลเบ็ดปลาช่อนเขาจะมันไหนกินมันหวายมาหาเลย
อ๋อ
หวายมาไอ้หมูนี่ก็เอาเบ็ดเกาะ ก็ขึ้นมาถึงนี่ก็ชากเอาเบ็ดไปเลย
อืม
ขนาดขนาดได้อันเมื่อกี้ให้ดูว่าแมงยังขาดเลย
มันมันใจว่าเป็นจระเข้แน่นอนใช่ไหมแต่
โอ้ตะเคแล้วเนาะเจนี่หมูนั่นว่าโอ้ยเคเคว่ะวาย
แล้วตอนถูกมันเป็นยังไงลองเล่าให้ฟังดู ตอนมันมันยังไงมันเราตีอย่างนี้ไหม
มันก็เราก็ตีไปปกติอย่างนี้แหละครับ แล้วทีนี้มันอยู่ในป่าเราไม่เห็น
อืม
ว่ามันอยู่ มันกัดเหยื่อครับ ก็คิดว่าเป็นตัวเงินตัวทอง
อืม
ก็เลยตีต่อไม่สนใจ นี่มันกัดกัดจริง ก็เลยลากเข้ามาถึงฝั่งปุ๊บมันก็เป็นจระเข้ครับ
แล้วดึงกันอยู่นานไหมมันหลุด
ประมาณ นาทีสองนาทีได้ครับ
อืม แล้วเรามั่นใจว่าเป็นจระเข้แน่นอน
มั่นใจครับ
มันต่างกับตัวเงินตัวทองไหมตอนที่
ต่างกันเยอะครับพี่
ปกติตัวเงินตัวทองมันตัว
ลายทั้งลายทั้งสีมันก็ต่างกันแล้วครับ
ตัวเงินตัวทองมันมันมันงับเหยื่อไหมปกติ
ก็งับเหมือนกันครับ
อ๋อแต่ว่า
งับแต่ว่าหัวมันจะลอยไงแต่อันนี้มันมุดหายเลย
อืมมันสู้
ใช่มันสู้
อืม แล้วเรากลัวไหมครับเห็นเจอเลยงั้น
ก็ มีกลัวนิดนึงอะพี่
แต่ว่าด้วยพวกเรายังมาอยู่
ครับ
ทำไมยังมาอยู่ครับเพราะว่าเราชอบหรือยัง
ก็ ชอบตกปลาครับ
อืม
เราอยู่ไกลฝั่ง เราก็ไม่ไม่กลัวเท่าไหร่นะครับ ไม่เพราะว่าไม่ลงน้ำอยู่แล้ว
อืม
มันหมดเลยเองสองตะเป่าแค่
น่ะ น่ะมันอยู่ตรงนั้นกี่นี่
แค่น่องพอแค่น่องไม่ต้องไกลเต็มตัวดอก
เอาก็หาสี่กันเนาะ
รู้ได้ไงครับว่ามีจระเข้อยู่ตรงนี้ครับ
จระเข้ครับ เห็นตาเขาเห็นครับ เห็นมาสองวันแล้วครับ
แล้วได้เห็นในคลิปเห็นอะไรหรือยังครับ
เห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
คิดว่าตัวใหญ่ไหมครับ
ก็น่าจะอยู่ประมาณสักสิบโล
ครับ
ครับ
ทีนี้จับ จับได้หรือยังครับตอนนี้
ยังครับยัง
เราอยากฝากถึงใครไหม
เราอยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญครับมาช่วยจับครับ เพราะว่า ดูแล้วมันตัวใหญ่ อืมก็ไม่มันก็ไม่ว่ายไปไหนเนาะเขาก็เห็นกันอยู่ตรงนี้แหละ สองวันสามวันได้ครับตาเนี่ยแต่ตัวใหญ่เอาการอยู่ครับ
อ๋อครับเท่าเท่าที่ดูจากคลิปอะเนาะ
ครับ นี่แหละก็อยู่ตรงนี้แหละวิ่งอยู่ที่นี่
เขามาจับได้ตัวที่สองอยู่
ใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
อ่าครับ ไม่น่าจะต่ำกว่าสิบโลอ่ะ
ครับแต่ว่าถ้าดูแล้วมันเป็นอันตรายไหมหรือยังไง
เป็นเป็นครับเป็นอันตรายแล้วคนมาหาปลาด้วย แล้วก็มีบ้านคน ถ้าคนไม่ไม่รู้เขาก็ลงน่าจะเป็นอันตรายครับเพราะว่าเขามาลงหาปลากันบ่อย
เท้าก่อนเพราะผมมันง่ายกว่านะ
อยู่ในน้ำหรืออยู่บนบก
ในน้ำครับทีนี้พอ พอแหหวานเฮ้ยมันไม่จมตอนเช้าแล้วดึงเช้าแล้วผมเลย มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละเพราะหมดแรงแล้ว พอดึงมาตั้งแต่ตรงนู้น ตรงที่ว่าลงลงนะครับ ดึงประมาณสองชั่วโมงอ่ะจนหมดแรงจนดึงขึ้นแล้วจนเห็นตัวหมดแล้วแต่ว่าของเชือกไม่ได้แค่นั้นเอง
เขาใช้อะไรยิง
ไอ้เป็น ที่ออกยิงปลานะครับที่ทำเอง
พี่ว่ามันหนักสักกี่
เกินยี่สิบครับ ประมาณ แต่ตักยาว เพราะว่ายาว พอตกไปมันจะเห็นตาเลยครับ มันจะดูง่ายกว่าตาม แต่น่าจะอยู่แถวนี้แหละ เพราะว่าตอนเมื่อเช้าเนี่ย เคยแหครอบตรงนี้คือครอบแล้วมันมุดลงได้เพราะไอ้มีหญ้ามันลอย น่าจะอยู่แถวนี้
แต่ยิงโดนเต็มๆแน่นอนใช่ไหมพี่
ก็ดึงตรงนั้นประมาณสองชั่วโมงครับ แล้วผมก็ตามลูกน้องมา ไปตามลูกน้องมาช่วยอีกคนนึง
คือมันมาน่ะความความกว้างของแม่
เปิดร้านบ่ได้เก็บร้านบ่
เปิดครับเปิด ครับผม
ขึ้นขาปั๊บแข็งกับหยังก็ป้องเละมันเถอะ
ครับ ตามสบายพี่ตามสบาย
ป้องละเพียกละพาทันละเนาะ